บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของคำว่ารัก สองการกระทำที่เรียกว่ารัก โดยไม่ต้องพูดคำว่ารักออกมา นั่นก็คือ หนึ่ง ตักเตือน สอง ดุอา เตือนฉัน อี พี นี้ให้เราได้เพิ่มเติมในชีวิต แทนคำพูดว่ารัก ด้วยการตักเตือนแบบรู้เวลา รู้จังหวะ รู้จักการใช้ถ้อยคำและมารยาทที่ดีงาม ที่สำคัญ นั่นก็คือการขอดุอา ตลอดเวลาและช่วงเวลาที่สำคัญ เพื่อให้ดุอานั้นได้เป็นดุอาที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตือนฉัน อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์